สวัสดีครับวันนี้นาคาฟาร์มนะครับ ก็จะมา แนะนำตู้ฟักไข่นะครับรุ่นสามสิบฟองฝาหน้านะครับแผ่นอะคริลิกใส นะครับตามรูปนี้เลย นะครับรุ่นนี้ก็จะใส่ไข่ไก่นะครับ ได้สามสิบฟอง นะครับก็มีแผ่นอะคริลิกด้านหน้านะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับลูกค้าได้ไปก็ลอกนะครับลอกสติ๊กเกอร์ด้านหน้านี้ออกนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เครื่องเราเซตให้ทั้งหมดนะครับ เซตตั้งค่าให้เรียบร้อย ลูกค้าได้ไปก็ใช้งานได้เลย นี่ครับด้านหน้าก็จะมีตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ ก็ตัววัดความชื้น ด้านในนี้ก็จะเป็น พัดลมนะครับชุดหลอดไฟ ตะกร้าใส่ไข่นะครับเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิความชื้น นับต่างๆส่วนด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นจุดเติมน้ำนะฮะ นี่ครับจุดเติมน้ำลูกค้าก็กรอกน้ำนะครับใส่ขวดนะครับแล้วก็มาเทตรงนี้ได้เลยนะครับข้อสำคัญอย่าให้น้ำแห้งนะครับเด็ดขาด น้ำควรเติมวันเว้นวันนะครับแล้วก็เช็คดูดูบ่อยๆนะครับรูระบายนะครับความร้อนนะครับต่างๆนะครับเราก็เจาะให้เรียบร้อยตั้งค่าระบบอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีคู่มือติดด้านหน้าตู้นะครับให้ อ่าแล้วก็มีคลิปการใช้งานให้นะครับ ว่าใช้งานยังไง ลูกค้าใช้ไปก็ ลูกค้าได้รับไปก็สามารถ ศึกษาคู่มือได้เลยนะครับส่วนหน้านี้เป็นหน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนเนี่ยการฟักไข่ก็ค่อนข้างที่จะฟักยากนิดนึงนะครับเพราะอากาศ มันร้อนนะครับเกินเพราะว่าเครื่อง ตู้ฟักไข่อัตโนมัติควบคุมด้วยอุณหภูมิอัตโนมัติเนี่ย คือเขาทำงานด้วยอุณหภูมินะครับ ถ้าเกิดอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดสาม ภายนอกนะครับเครื่องก็ จะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าเราตั้งไว้คือ สามสิบเจ็ดจุดสาม นะครับระบบ ไฟฟ้าระบบ แสงสว่างพัดลมนะครับทำงานถ้าเกิดถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ระบบก็จะตัดการทำงาน นะครับ ถ้าอากาศข้างนอกนะครับเกิน สี่สิบ เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เราไม่ยอมลงนะครับเครื่องก็จะไม่ทำงานเลยนะครับเพราะว่าเครื่องจะทำงานตอนอุณหภูมิถึง สามสิบเจ็ดจุดสาม นะครับถ้าเกินกว่านั้น ลูกค้าต้องเปลี่ยนจุดวางตู้ฟักไข่ใหม่นะครับไปหาจุดที่มันเย็นๆนะครับให้มันต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดสาม ให้ได้นะครับเครื่องก็จะทำงาน นะครับลูกค้าหลายคนก็สอบถามมานะครับว่าทำไมเครื่องไม่ทำงานเครื่องไม่ทำงานนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ อุณหภูมิร้อนกว่าเครื่องที่เราตั้งไว้อุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดในการฟักไข่เนี่ยคือ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับถ้าเกิดเกินนั้นไม่ดีนะครับ เชื้ออาจจะตายนะครับ เพราะมันร้อนเกินไป นะครับส่วนรุ่นนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะ สั่งได้เลยนะครับชุดนี้รุ่นสามสิบฟองฝาหน้านะครับแผ่นอะคริลิกใส นะครับ ส่งฟรีนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเก็บเงินปลายทาง ก็จะเป็น แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครสั่งภายในเดือนเมษายนนะครับ ต้อนรับหน้าร้อน เราจะลดให้ทันทีนะครับอีก ห้าสิบ บาทนะครับ ก็สนใจก็ สั่งเข้ามาได้เลย นะครับ สวัสดีครับ